คลิปนี้จะสอนทำ Transition ที่เรียกว่า Glitch Transition นะครับ พร้อมกับสร้างเสียง Sound Effect ที่เข้ากับตัว Transition เหมือนในตัวอย่างนี้เลยครับ อันดับแรกก็นำไฟล์ Footage อันแรกที่จะใช้ลงมาที่ Timeline ก่อน จากนั้นก็แตะเลื่อนไปที่ท้ายคลิปเลยครับ เราจะตัดส่วนท้ายของคลิปออกมาทำเป็น Transition โดยเราจะตัดออกมา ยี่สิบ เฟรม วิธีการตัดง่ายๆเลย เมื่ออยู่ที่ท้ายคลิปแล้ว ใช้นิ้วหรือปากกาปัดที่หน้าจอแสดงผลไปทางขวานะครับ ปัด หนึ่ง ครั้งคือเลื่อน หนึ่ง เฟรม ก็ปัด ยี่สิบ ครั้ง พอได้แล้วก็แตะที่รูปกรรไกรเพื่อตัดครับ เสร็จแล้วก็ double tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่งที่ layer ที่ตัดนี่นะครับ เข้ามาแล้วก็แตะเลือกเมนู Color and Effects ตรงนี้ จากนั้นก็มาแตะเลือกที่เมนูที่เป็นรูปก้นหอยด้านบนตรงนี้ที่อยู่อันที่สามจากขวามือนี้นะครับ คือเมนู Distortion จากนั้นให้เพื่อนๆมาเลือก Preset Effects ที่ชื่อ Angle ครับ หลังจากที่เราเลือกก็จะมีแถบรายละเอียดตรงนี้ขึ้นมา และถ้าเราแตะเข้าไปดูก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆของตัว Effect นี้ แต่เล่นดูก็จะเป็นแบบนี้ครับ และถ้าเราลองมาปรับเลื่อนดูทีละอัน เพื่อดูว่าเมนูรายละเอียดแต่ละอันเนี่ยคืออะไร เริ่มจากสเกลตรงนี้นะครับ ก็เป็นการปรับขนาดความเล็กใหญ่ของช่อง ลองเลื่อนดูครับ ส่วน Angle ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับหมุนองศา ตรงนี้ก็หมุนเอาได้ตามต้องการเลยครับ และแถบเมนู Width ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับความกว้างของตัวตารางแบบนี้ครับ ส่วนเมนู Blend อันสุดท้ายนี้ ก็เหมือนการปรับคืนค่าให้กลับไปเป็นวิดีโอต้นฉบับเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรายละเอียดและการแสดงผลของเอฟเฟกต์นี้ คราวนี้ถ้าเราอยากจะให้เอฟเฟกต์ที่เราเลือกเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนไหวได้ และแสดงผลเหมือนกับตัวอย่างที่ชมไป เพื่อนๆจะต้องทำการกำหนด Keyframe เข้ามาช่วยนะครับ การกำหนด Keyframe ทำได้อย่างไรมาดูกันครับ ให้เราอยู่ที่หน้าต่างเดิมนี้เลย จากนั้นก็เลื่อนแถบเวลามาที่จุดเริ่มต้นก่อน เสร็จแล้วก็แตะปุ่มบวกตรงนี้เพื่อกำหนด Keyframe จุดแรกครับ แล้วก็แตะปุ่มนี้ครับเพื่อเลื่อนมาข้างหน้าหนึ่งเฟรม ตรงนี้ก็คือ Keyframe จุดที่สอง ก็ให้เราทำการเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดของตัว Effect เพื่อให้แตกต่างจากจุดที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าอีกหนึ่งเฟรม แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งปรับขนาด เพื่อให้ดูแตกต่างจากจุดที่หนึ่งและจุดที่สอง แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงเฟรมสุดท้ายเลยนะครับ แนวทางการวางตำแหน่งของตัว Effect นี้ เพื่อนๆก็วางสลับไปมา ซ้ายขวาบนล่างหรือตรงกลาง ปรับตัวสเกลให้เล็กใหญ่สลับกันไปนะครับ เดี๋ยวพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะแสดงผลยังไงนั้นคอยดูครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ออกไปที่ไทม์ไลน์ได้เลย กำหนด keyframe ให้กับ Effect เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ แต่ Effect มันก็ยังดูแข็งๆอยู่นะครับ เราจะปรับแต่งเพิ่มเติมให้ Effect ดู smooth ขึ้น ก็กลับไปที่หน้าปรับแต่งเหมือนเดิมก่อนครับ แต่เลือกเมนูอันที่สามจากขวาเหมือนเดิมครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลือก preset ที่ชื่อ Y อยู่ตรงนี้ครับ เหมือนเดิมครับพอแตะเลือกแล้ว จะมีแถบเมนูรายละเอียดของตัว Effect ขึ้นมา เราลองแตะเข้าไปดูครับ รายละเอียดของเมนูก็จะแตกต่างกันไปแต่ละ Effect นะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็จะมีแถบ Radius ให้เราปรับแต่ง และอันนี้แหละครับที่เราต้องการ เพราะเวลาเลื่อนแถบเนี่ย ผลที่มันแสดงก็คือภาพจะดูยืดๆย้วยๆแบบนี้ ส่วนเมนูที่เหลือก็จะเหมือนกันครับ ตัว Effect นี้เราก็จะไม่มีการกำหนด Keyframe นะครับ ให้เราปรับแต่งทีเดียวให้เสร็จเลย ตัวอย่างนี้ก็จะปรับประมาณนี้ เสร็จแล้วลองดูครับ เราจะใส่ลูกเล่นให้กับ Effect เพิ่มอีกนิดหนึ่งครับ ให้ทุกคนมาที่เมนูอันที่สามจากซ้ายมือตรงนี้ แล้วเลือก Preset ที่ชื่อ Thermal อันแรกนี่เลยครับ เหมือนเดิมครับ จะมีแถบเมนูรายละเอียดของ Preset นี้เพิ่มเข้ามาที่รายการ แตะเข้าไปเลยครับ รายละเอียดของ Preset นี้ก็จะมีแค่แถบ Blend แถบเดียวนะครับ เลื่อนดูก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือเป็นการปรับสีและคืนค่าเดิมแค่นั้น เราจะทำการกำหนด Keyframe ด้วยการทำให้สีที่ได้จาก Preset มันกระพริบจากสีจัดเป็นสีอ่อนๆนะครับ สลับไปสลับมาเหมือนกับที่เราทำกับ Preset Angle อันนี้ ทุกคนยังคงจำได้นะครับ ก็เลื่อนแถบเวลามาให้อยู่ที่จุดเริ่มต้นก่อน แตะปุ่มบวกเพื่อกำหนด Keyframe จุดแรก คราวนี้เลื่อนมาทีละสองเฟรมก็ได้ครับ แล้วก็เลื่อนแถบ Blend ปรับสีให้ต่างจากจุดที่หนึ่ง ทำสลับไปสลับมาจนถึงเฟรมสุดท้าย เสร็จแล้วออกไปที่ไทม์ไลน์ได้เลยครับ ลองดูครับว่าแตกต่างจากเดิมยังไง ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรา Copy Layer นี้ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน วิธี Copy ก็มาแตะปุ่มบวกด้านล่างตรงนี้ครับ จากนั้นก็มาแบ่งครึ่งที่ layer ด้านล่างนี้นะครับ ท่อนนี้เนี่ยจะมีความยาวอยู่ ยี่สิบ เฟรมนะครับ แบ่งครึ่งก็ สิบ เฟรมครับ จากนั้นก็ไปนำไฟล์ footage ที่จะเอามาต่อกันลงมาที่ไทม์ไลน์ครับ วิธีการวางให้วางซ้อนทับท่อนที่สองที่เราตัดแบบนี้ ให้กรอบสีเหลืองเนี่ยขึ้นรอบๆตัวคลิปที่จะวางทับแบบนี้นะครับ มันจะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้ เราเลือกอันที่สองครับ จะเป็นการวางทับอันเดิม แต่ก็จะนำค่าการกำหนด Effect ต่างๆ มาไว้ใน footage นี้ด้วยแบบนี้ครับ ลองดูช้าๆอีกทีครับ เสร็จแล้วก็ตัดให้เหมือนเดิมครับ คือท่อนนี้ให้ยาว สิบ เฟรมเท่ากัน แตะที่รูปกรรไกรด้านล่างตรงนี้ จากนั้นก็ double tap เข้าไปที่ footage ที่อยู่ข้างหลัง ให้มาปิดการมองเห็นของ Effect ที่ติดมาจากการวางเมื่อครู่นี้ แตะที่รูปดวงตานะครับ กลับออกมาที่ไทม์ไลน์แล้วลองเล่นดูสำหรับ Transition ที่เราสร้างขึ้น คราวนี้มาดูวิธีการสร้างเสียง Effect เพื่อเอาไปใช้ร่วมกับ Transition นี้ ก่อนอื่นให้ทุกคนเอาเสียงที่อยู่ใน footage ทั้งหมดเนี่ยออกไปก่อน เว้นไว้ layer ที่อยู่ด้านบนอันเดียว เสร็จแล้วมาจิ้มที่เมนูนี้ครับหนึ่งครั้งในการเลือกไฟล์หลายๆไฟล์ ให้ขึ้นเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ เพื่อนๆก็แตะเลือกไฟล์ที่ต้องการนำเสียงออกได้เลย ไฟล์ที่เราเลือกเนี่ยมันจะมีกรอบสีขาวขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็มาแตะที่เมนูแยกเสียงออกตรงนี้ครับ จะเห็นว่า layer เสียงจะถูกแยกออกมาเป็น layer เดี่ยวๆเลย เหมือนเดิมครับ แตะเลือกที่ layer เสียงทั้งหมด แล้วก็ลบทิ้งได้เลยครับ ตอนนี้วิดีโอของเราเนี่ยจะไม่มีเสียงแล้ว ก็จะมีอยู่แค่ช่วงเดียวคือช่วงที่เป็น Transition แค่นี้ครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำเอฟเฟกต์เสียงให้เข้ากับ Transition ก็จัดการแยกเสียงของ layer บนออกมาก่อนเลยครับ ก็แตะที่ปุ่มแยกเสียงเหมือนเดิมครับ จากนั้น double tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่ง เข้ามาแล้วก็ไปเลือก preset เสียงที่ชื่อ distortion ครับ เหมือนกันครับ ตรงนี้ก็จะมีแถบเมนูรายละเอียดของ preset ขึ้นมา แตะเข้าไปเลยครับ แถบเมนูรายละเอียดข้างในตรงนี้ไม่ต้องไปปรับอะไรเลย ให้มาเลือกตรงแถบเมนู preset ตรงนี้ครับ แล้วก็มาเลือก preset เสียงตัวนี้ Effect เสียงที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มาเลือก preset เสียงตัวนี้เข้าไปอีกอันหนึ่ง เพื่อจะใช้เมนูใน preset เสียงนี้ปรับแต่งเสียงอีกทีหนึ่ง ก็คืออันนี้ครับ Band Pass Filter จากนั้นก็แตะเข้าไปครับ ลองฟังเสียงของ preset นี้ดูก่อนครับ คราวนี้ก็เลื่อนแถบแรกนี้ขึ้นมา เพื่อทำให้โทนเสียงเนี่ยมันสูงขึ้น ลองดูประมาณนี้ครับ แล้วลองเล่นดู โอเคครับ เสียงแบบนี้แหละที่เราต้องการ กลับออกไปที่ไทม์ไลน์ได้เลยครับ ลองดูผลงานที่เราทำครับ ต่อมาก็จะมาดูวิธีการเซฟเอฟเฟกต์นี้เอาไว้ใช้งาน อันดับแรกก็ double tap เข้าไปที่ layer บนนะครับ เข้ามาก็จะเห็นตัวเอฟเฟกต์ต่างๆที่เราสร้างเอาไว้ ต้องระวังอย่าเผลอไปลบทิ้งก่อนจะเซฟนะครับ ในการเซฟ preset นี้เนี่ยให้เรามาแตะที่ไอคอนนี้ครับ ที่เป็นรูปดาวและมีเครื่องหมายบวกอยู่ด้านใน จากนั้นก็ตั้งชื่อให้กับ preset ครับ วิธีตั้งชื่อก็ตั้งในแบบที่เราเข้าใจได้เองนะครับ เผื่อว่าเรามีเอฟเฟกต์หลายตัว และเวลาที่เรียกใช้เนี่ยจะได้ไม่สับสนว่าคืออันไหน เสร็จแล้วก็แตะปุ่มดาวตรงนี้อีกครั้ง ก็เรียบร้อยแล้วครับ ที่เราเซฟไว้มันจะมาอยู่ตรงนี้ครับ เมนูขวามือด้านบนที่เป็นรูปดาว แตะเข้ามาแล้วก็มองหาชื่อที่เราตั้งเมื่อครู่นี้ ส่วนอันอื่นๆที่สร้างไว้ก็จะอยู่ในนี้เช่นกัน และสุดท้ายเรามาดูวิธีการเอาเอฟเฟกต์ที่เราเซฟมาใช้งาน วิธีก็เหมือนเดิมเลยครับ ให้ไปที่ท้ายคลิปแล้วก็ตัดออก ยี่สิบ เฟรม ได้แล้วก็ตัด double tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่งครับ อันนี้ก็จะเป็นอันเดิมในตอนแรกที่เราปิดตาเอาไว้ ก็ลบทิ้งไปได้เลยครับ มาต่อกันครับว่าเอามาใช้งานยังไง แตะที่รูปดาวเหมือนเดิมเลยครับ ก็แตะเลือก preset ที่เราเซฟเอาไว้ เรียบร้อยครับ ง่ายๆแค่นี้ ไม่ต้องมานั่งทำใหม่ทุกครั้ง ส่วนขั้นตอนที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมเลย Copy ขึ้นมา แล้วก็ตัดแบ่งครึ่ง แล้วก็ลาก footage มาวางต่อ แล้วก็ Copy ไฟล์เสียงมาวาง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อย่าลืมนะครับ preset นี้เราสร้างไว้สำหรับ Transition ที่มีความยาวสำหรับ ยี่สิบ เฟรมเท่านั้นนะครับ ถ้ายาวกว่าก็ต้องทำอันใหม่เพิ่มอีกอันหนึ่ง และก็เซฟเพิ่ม โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นวิธีการทำ Glitch Transition นะครับ พร้อมกับสร้างเสียง Sound Effect ขึ้นมาใช้งานเองนะครับ เพื่อให้เข้ากับตัว Transition ที่เราสร้างขึ้น ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ และก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำตามได้ไม่ยากนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆมีข้อคำถาม หรืออยากให้ผมทำคลิปสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วผมก็จะมานั่งไล่ดูนะครับว่าสิ่งไหนที่สามารถทำให้ได้ ผมก็จะค่อยๆทยอยทำให้นะครับ อันไหนที่ทำได้ก็จะทำให้เลย แต่อันไหนที่ยังทำไม่ได้ก็จะขอไปหาข้อมูลแล้วกลับมาทำให้นะครับ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ